สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Ran Ran Oracle and Tarot นะคะ วันนี้รันจะมา เอาในหัวข้อ Random นะคะ จะเป็น Random เกี่ยวกับคำอวยพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากอวยพรอะไร ให้กับท่านที่ผ่านมาฟังฟังคลิปนี้นะคะ โอเค เดี๋ยว เรามาดูคำทำนายกันนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาต แจ้งนิดนึงการทำนายในครั้งนี้เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไปเนาะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างกับใครก็ไม่ว่ากันนะคะ อะไรที่เป็นสิ่งดีๆก็รับฟังเอาไว้เป็นคำอวยพรเนาะแต่อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยผ่านนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มคำทำนายกันเลย จะเป็นกับไพ่สำหรับมีนาทำ Universe นะคะ ก่อนอื่นเรามาเช็คพลังงานกันก่อนเนาะว่าคนที่ผ่านมา ฟังคลิปนี้ ช่วงนี้คุณเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เอาห้าใบเนาะ Energy พลังงานในช่วงนี้นะคะ โอ้ ช่วงนี้อยู่กับครอบครัวเนาะ อืม อ่าช่วงนี้อยู่กับครอบครัวหรือใครกำลังซ่อมแซมบ้านหรืออะไรหรือเปล่าคะมีอะไรแตกหักเสียหายกำลังซ่อมบ้าน ซ่อมรถอะไรแบบนี้หรือเปล่าแต่น่าจะเป็นบ้านนะ แล้วก็ Two of Wands อ่าใครทำงานทางไกลหรือเปล่าคะทำงานออนไลน์ เนาะแล้วก็ Seven of Wands นะคะเจ็ดไม้เท้าช่วงนี้คุณทำงาน ค่อนข้างที่จะอุ๊ยโทษทีค่ะ ช่วงนี้ใครที่ทำงานอยู่ก็รู้สึกว่าจะงานงานยุ่งๆรู้สึกว่างานจ่อตัวเนาะมีแต่คนที่แบบ จ้องที่จะเอาให้คุณให้คุณ ช่วยเหลือขอความช่วยเหลือจากคุณดีกว่านะคะแล้วก็บางคนบางท่านก็ทำงานอยู่ทางไกลหรือไม่ก็อยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดนะคะทำงานไกลบ้านเนาะแต่ช่วงนี้อาจจะมีการเดินทางปุ๊บปั๊บฉับพลันด้วยเนาะมีการแบบเปลี่ยนแปลงอะไรปุ๊บปั๊บฉับพลันหรือใครที่กำลัง เอ่ออาจจะมีการเพิ่งเปลี่ยนงานมาเปลี่ยนผ่านมาเนาะแบบปุบปับปุบปับอยู่ก็ได้เดินทางไปทำงานทางไกลอะไรแบบนี้นะคะแต่ช่วงนี้กับครอบครัวและก็ความสัมพันธ์ก็คือยังคงชื่นมื่นยังคงหวานแหววอยู่เนาะ ช่วงนี้ก็อิ่มหนำสำราญดีอาจจะมีเด็กๆเอาความรู้สึกดีๆมาให้หรือใครที่มีแบบเด็กมาจีบมีเด็กมาชอบเนาะช่วงนี้ โอเคแต่ว่าโดยสถานการณ์ทั่วไปคนที่ผ่านมาฟังคลิปนี้ก็คือน่าจะมี เอา เรื่องการทำงานเนี่ยกำลังแบบ เอ่อ มือตึงอย่างนี้ดีกว่าค่ะมือตึงกับการทำงานเนาะ แล้วก็ส่วนเรื่องความสัมพันธ์นี่คือ ดีเลยนะคะความสัมพันธ์ดีมากกับครอบครัวก็อบอุ่นดีนะคะโอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากอวยพรอะไรให้กับท่านที่ผ่านมาฟังคลิปนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาฟังคำทำนายกันสิบใบนะคะ ขออนุญาตสับไพ่นิดนึง ไพ่เพิ่งได้มานะคะ ก็คือไพ่หอมมากทุกครั้งที่สับคือกลิ่นฟุ้งกระจายมาก แล้วก็เนื้อเนื้อกระดาษค่อนข้างดีเลย แล้วตอนนี้คือไพ่ค่อนข้างติดกันนิดนึงต้องขออนุญาตสับละเอียดนิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวสิบใบนะ เรามาเลือกกันว่าท่านที่ผ่านมาฟังคลิปนี้ได้รับคำอวยพรดีๆใดๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ โอเค ใบแรกนะคะ โอ้ Three of Cups โอ้ยคุณจะได้รับข่าวดีอะไร ได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงินนะคะ ได้รับความช่วยเหลือ เนาะเห็นไหม เงินที่รอคอยจะได้รับความ เอ่อ คำตอบที่ปรารถนาเลย เห็นไหมคะ บุญที่คุณทำ ผลบุญที่คุณทำที่คอยช่วยเหลือคนอื่นมา มันกำลังจะตอบแทนกลับมาหาคุณแล้วเนาะ อ่า เนี่ยค่ะ ใครที่ยืมเงินคุณไป หรือว่าให้ใครยืมเงิน ให้ใครแบบ เอ่อ ช่วยเหลือใครไปเนี่ย คุณจะได้รับกลับมานะ เพราะว่าหกเหรียญนะคะ ออกมากับห้าเหรียญ ห้าเหรียญ คุณอาจจะเคยให้ใครยืมเงิน หรือให้ความช่วยเหลือใครหรือก่อนหน้านี้เคยให้ใครหยิบยืมไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้กลับคืนมาเนาะ โอเค สามดาบ ความเจ็บปวดนะคะ มันก็จะจบลงแล้วเนาะ ความสับสนวุ่นวาย จะถูกปัดเป่าออกไปนะคะ เห็นไหม King of Cups สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะมาช่วยปัดเป่า พัดพาเอาสิ่งไม่ดีความสับสนความวุ่นวายความเจ็บปวดเนี่ย ออกไปจากจิตใจออกไปจากตัวของคุณเนาะ เห็นไหมคะ Justice คุณจะได้รับความยุติธรรม ใครที่เคยทำร้าย ใครที่เคยเอาเปรียบ เขาจะออกไปจากชีวิตคุณเนาะ เห็นไหมคะ คุณเหนื่อยมาเยอะแล้ว คุณเจ็บปวดมาเยอะแล้ว มันจะได้หมดไปสักทีเนาะ เดี๋ยวขยายสามดาบนิดนึงนะคะ เห็นไหม The Stars ขึ้นเลย หลังจากความเจ็บปวดที่ผ่านมาค่ะ คุณจะได้เฉิดฉายนะคะ คุณจะโดดเด่นในหน้าที่การงานนะคะ มีแต่คนมารุมรัก มีเพื่อนคอยให้ความช่วยเหลือเนาะ แล้วก็เดี๋ยวขยายสองดาบนิดนึง เห็นไหมคะ หลังจากนี้ หลังจากที่คุณรู้สึกว่าฉันจะทำยังไงดี จะหมุนเงินยังไง จะหาเงินจากตรงไหน เดี๋ยวคุณจะมีคนมาช่วยเหลือ อาจจะเป็นคนในครอบครัวนะคะ เพศหญิง หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หญิงก็ได้เนาะ ลองไปขอพรดูนะคะ แล้วก็เก้าไม้เท้านะคะ ใบสุดท้าย เห็นไหมคะ ไพ่สำหรับนี้จะมีไพ่พิเศษ The Empress สองใบเนาะ เห็นไหมคะ เก้าไม้เท้า หลังจากที่คุณเหนื่อยจากการทำงานมาเต็มที่แบกจนหลังหักแล้ว คุณจะได้เป็น The Empress คุณจะได้เป็นจักรพรรดินี คุณจะทำให้คนได้เห็นว่าคุณทุ่มเทกับตรงเนี้ย แล้วมันประสบความสำเร็จ การที่คุณเหนื่อย การที่คุณรู้สึกมันท้อ มันมีแต่คนมาขอความช่วยเหลือ ทำไมไม่มีใครมาช่วยเหลือฉันเลย หลังจากนี้จะไม่มีคำพูดนั้นอีกแล้วค่ะ จะมีแต่คนเข้ามาคอยให้ความช่วยเหลือ มีคนมาคอยแนะนำหาทางออกให้คุณ สิ่งที่คุณทำไป บุญที่คุณได้ทำ จะได้รับการตอบแทนในสิ่งที่ดีกลับมาเนาะ เพราะว่า ไพ่หกเหรียญออกมานะคะ คุณเคยช่วยเหลือคนอื่น หลังจากนี้คนที่คุณเคยช่วยเหลือหรือคนที่เห็นว่าคุณเคยช่วยเหลือใคร เขาอาจจะเคยแอบมองคุณอยู่เงียบๆก็ได้ แต่หลังจากนี้เขาจะมาช่วยคุณแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ เอาความเจ็บปวด เห็นไหมคะ หน้าไพ่ The Strength หลังจากนี้คุณจะเข้มแข็ง คุณจะแข็งแกร่งมากขึ้นนะคะ ความ อ่อนแอจะทำอะไรคุณไม่ได้แล้วเนาะ อันนี้คือคำอวยพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ จงมีความเข้มแข็งค่ะ จงเข้มแข็งและแข็งแรงเหมือนดังผู้หญิงที่สยบสิงโตบนหน้าไพ่นะคะ ยังไงวันนี้ Ran อวยพรให้ทุกคนโชคดี ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะคะ ยังไงวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ